เป็นคนกลาง
ถูกต้องค่ะ
ได้เชียร์ทีมที่ตัวเองรัก เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปร่วมเชียร์ร่วมลุ้นนะคะว่าคืนนี้เนี่ย
ใครจะเป็นผู้ชนะไปนะคะสำหรับตอนนี้นะคะเราสองคนนะคะก็ต้องขอส่งไปนะคะที่การแข่งขันฟุตบอลของเราได้เลยค่ะ
ขอเชิญเจ้าของร้านถ่ายรูปเป็นกลุ่ม
ลูกาคูบวนมาซาเดเอเลล่ามานูเอลเฟเลนี่แอชลียัง
ทางร้านเชิญเลยครับ
ทีนี้ลงตัวมาก
อย่าเพิ่งแฟนคลับอย่าเพิ่งนะครับ
ที่
ซ้ายขวาเลยครับ
มาซิตี้มีโจฮาร์ทเป็นผู้รักษาประตูของโรบินซาบาเลต้าคอมปานีแดนนี่เดวิสแล้วก็กาเอลคลีชี ยาย่าตูเล่และโรนัลดินโญ่ วิลลิมคิวโกครับ ลูกา
ด้วยนะครับ
อีกีตาเจมส์มิลเนอร์
แฟนคลับช้าๆนะครับเดี๋ยวให้เวลาแป๊บ
โก เกี่ยวเกโลกุลครับ ตัวทีม
ได้
เตะตำแหน่งขึ้นเลยครับ เจมส์มิลเนอร์ เอลิเชโก้ครับ เป็นเกมเป็นพิเศษวันนี้แวนซองกอมปานีหาความฟิตลงเล่นได้นะครับมีการบาดเจ็บตรงหัวเข่า ส่วนวิลฟรีดโบนี่ที่หายไปเป็นตัวที่2มีอาการบาดเจ็บนะครับ ทั้งข้อเท้าแล้วก็เข่า ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคริส สมอลลิงที่มีอาการป่วย มาฟิตลงเล่นเป็นตัวจริง
พี่ขอแค่ทีมงานเจ้าภาพและสปอนเซอร์
ปี
พอไม่งั้นไม่รู้ใครเป็นใครแล้ว
ส่วนคนนี้ยาย่าตูเล่ จบซีซั่นนี้ ไม่ทราบนะครับว่าจะอยู่ทีมไหน ทุกๆปีนะครับที่ ไปก็จะมี ทีมที่จะมาสนใจที่จะซื้อตัวยาย่าตูเล่ทุกฤดูกาลเพราะว่าสาเหตุที่ลิเวอร์พูลกวาดในถ้วยที่ผ่านมานะครับก็เพราะว่าตูเล่นี่แหละครับ ตรงนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เริ่มขึ้น ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ เสียลูกจบนะครับ ไปซ้าย
ครับขอต่อมานะครับขอต่อมาเชิญครับเสร็จแล้วครับขอต่อมาเชิญคุณแม่เชิญเลยครับ
เรียนรู้ทันทีนะครับ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
ขึ้น
ถ่ายกับน้องสาวที่ก่อน
นี่นะครับ
ได้ ขอฝั่งนี้ขอฝั่งนี้นะครับ กล้องนี้นะครับ เอาหลานด้วยนะครับหลาน หน่อยหนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม กล้องใหญ่หน่อยกล้องใหญ่หน่อย วิดีโออัดด้วยวิดีโอ เดี๋ยวขอวิดีโอแป๊บนึงนะครับขอวิดีโอแป๊บนึงวิดีโอ
เดี๋ยวนี้ มาดู เดี๋ยวทีนะครับ ยืน
ครับขอบคุณครับ ท้ายนะครับเร็วทางนี้เร็วเร็ว
วันนี้
ท้ายนะครับ
เฮโร่
เร็วๆกลับนะครับ ถ่ายไหมครับ
และมีด้วย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามยิ้มหน่อยครับหนึ่งสองสาม
ดูครับ
กลับแล้วนะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากแล้วเอาแฟนคลับไปเองนะครับ การเดินทางปลอดภัย ถ่ายรูปกันนะครับ เจอกัน เอ๊ะ
ดู
รถชนรถชนรถชน
ไปไปไป
และตอนนี้ค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โซบาแสนกับเซ็กซี่ไปวอช และเรามาดูกันค่ะ